สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรื่องสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์คืออะไรนะคะ เห็นไหมว่ามีสัญลักษณ์หรือตัวแปรที่อยู่มีตัว x มีตัว A อยู่ด้านบน และก็มีตัว Z อยู่ด้านล่างนะคะค่ะสำหรับตัว A นะคะ มันคือบอกเราว่าเอ้ยมันคือเลขมวลค่ะ ที่บอกว่ามันมีจำนวนโปรตอนบวกด้วยจำนวนนิวตรอนค่ะ และตัว Z คืออะไร ตัว Z คือเลขอะตอมค่ะ บอกเราว่ามีจำนวนโปรตอนอยู่เท่าไหร่ และตัวสุดท้ายค่ะ คือตัว x x คือสัญลักษณ์ของธาตุค่ะ สัญลักษณ์พวกนี้บอกอะไรเรา ถ้าเป็นจำนวนโปรตอนเท่ากับตัว Z ค่ะ พิเศษหน่อยก็คือจำนวนโปรตอนก็เท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนค่ะ แล้วถ้าเราอยากหาจำนวนนิวตรอน เราหาได้จากนำตัว A ที่อยู่ด้านบน ลบกับตัว Z ที่อยู่ด้านล่าง A ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะยากค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า ตัวอย่างของสัญลักษณ์นิวเคลียร์มีอะไรบ้างค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เป็นธาตุของแคลเซียมค่ะ แคลเซียมอันนี้จะมีสัญลักษณ์คือ Ca ค่ะ เลขที่อยู่ด้านบนคือเลขอะไรนะ เป็นเลขมวลค่ะ เลขที่อยู่ด้านล่างคือ เลขอะตอมค่ะจำนวนโปรตอนนะคะ คือให้เราดูตัว Z ที่อยู่ด้านล่างค่ะ ของแคลเซียมอะค่ะ ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างคือเลข 20 ค่ะ อย่างที่บอกพิเศษหน่อยก็คือจำนวนอิเล็กตรอนนะคะ ก็เท่ากับโปรตอน ในเมื่อโปรตอนมีอยู่ 20 อิเล็กตรอนก็มี 20 เหมือนกันค่ะ แล้วเราจะหาจำนวนนิวตรอนได้ยังไงอ่ะ ให้เรานำเลขที่อยู่ด้านบนคือเลขมวล ลบกับเลขอะตอมที่อยู่ด้านล่าง เลขด้านบนของแคลเซียมคือเลข 40 ค่ะ เลขด้านล่างคือ 20 40 ลบ 20 เหลือ 20 ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดเล็กๆ น้ำจิ้มน้ำจิ้มกันนะคะธาตุแรกนะคะธาตุคาร์บอนนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว C ค่ะ มีเลขมวลคือ 12 มีเลขอะตอม 6 เราจะหาจำนวนโปรตอนได้ยังไงอ่ะ ให้เราดูจำนวนโปรตอนที่อยู่เลขข้างล่างค่ะ เลขข้างล่างคือหมายเลข 6 ในเมื่อโปรตอนมีอยู่ 6 อิเล็กตรอนก็ต้องเท่ากับ 6 ค่ะ และเราจะหาจำนวนนิวตรอนได้จากนำเลขข้างบนก็คือเลข 12 ลบด้วยหมายเลข 6 12 ลบ 6 เหลือค่ะ เหลือ 6เรามาดูธาตุต่อไปคือธาตุโซเดียม สัญลักษณ์ของเขาก็คือ Na ค่ะ มีเลขมวลเท่าไหร่เอ่ย มีเลขมวล 14 มีเลขอะตอมอยู่ 7 จำนวนโปรตอนให้ดูเลขข้าง ใช่ค่ะ ข้างล่างจำนวนโปรตอนคือ 7 โปรตอนมีอยู่ 7 ละ นิวตรอนก็ต้องมีอยู่ 7 จากนั้นเราหาจำนวนนิวตรอนได้จาก 14 ลบด้วย 7 ค่ะ เหลืออยู่ 7 ธาตุต่อมาธาตุคลอรีน คลอรีนอันนี้เราใช้สัญลักษณ์เป็น Cl ค่ะจำนวนโปรตอนมีอยู่ 17 ค่ะจำนวนอิเล็กตรอนก็ต้องมีอยู่ 17 นั่นเอง และเราจะหาจำนวนนิวตรอนได้จาก 35 ลบด้วย 17 ค่ะ เหลืออยู่ 18 ธาตุต่อมาธาตุตัวที่ 4 โพแทสเซียม เราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว K ค่ะ มีเลขมวลอยู่ที่ 39 มีเลขอะตอมอยู่ที่ 19 โปรตอนมีอยู่ 19 อิเล็กตรอนมีอยู่ 19 เหมือนกันค่ะ แล้วจำนวนนิวตรอนล่ะ มีอยู่ 20 นั่นเองค่ะธาตุสุดท้ายนะคะ เป็นกำมะถันค่ะ หรือว่าซัลเฟอร์นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์เราใช้เป็นตัว S นะคะ มีเลขมวลอยู่ที่ 32 มีเลขอะตอมอยู่ที่ 16 ค่ะ เลขอะตอมบ่งบอกจำนวนโปรตอนก็คือ 16 อิเล็กตรอนก็ต้องมีอยู่ 16 ค่ะจำนวนนิวตรอน 32 ลบ 16 เหลือ 16 ค่ะ เก่งมากสำหรับบทเรียนของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ ได้จบลงไปแล้วค่ะ ครั้งต่อไปเรามาพบกับเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่สนุกๆกันอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ